ต่อมานะครับเราจะมาสร้างเอฟเฟกต์ให้กับภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ช่วยในการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับภาพมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอันแรกนะครับเราเรียกว่าปริซึมนะครับปริซึมเนี่ยจะสร้างแสงนะครับสายรุ้งบนใบหน้านะครับ แล้วก็การถ่ายก็คือเราแนบปริซึมนะครับไว้ที่หน้าเลนส์นะครับ แล้วก็หมุนปริซึมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ให้กับภาพนะครับ อันที่2นะครับเป็นการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับขอบภาพนะครับ โดยเราจะเอาถุงพลาสติกนะครับมาบังไว้ที่หน้าเลนส์นะครับ ให้เหลือพื้นที่ว่างด้านหน้านะครับสำหรับเก็บภาพนะครับทำให้เป็น foreground นะครับ อันที่3นะครับจะเป็นแผ่นซีดีนะครับวางไว้หน้าเลนส์นะครับ มันจะเป็นการสร้างแสง flare ให้กับภาพนะครับ อันที่4นะครับ เราใช้ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็กับวัสลีนนะครับทำให้เกิด soft focus นะครับภายในภาพนะครับ ภาพจะออกฟุ้งๆนะครับ เหมือน การจำลองของฟิล์มสมัยก่อนนะครับ